วันนี้ที่อาคารสาธารณสุขวิศิษฏ์คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เขตราชเทวี กรุงเทพมหานครพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงด้านวิชาการ หรือ MOU เรื่อง การเผยแพร่ความรู้และการส่งเสริมการใช้เวชศาสตร์วิถีชีวิต ในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาวิชาชีพของบุคลากรและประชาชนครั้งที่ 2 กับองค์กรพันธมิตรกว่า 50 องค์กร และเปิดการประชุมวิชาการเรื่อง ประชากรสูงอายุและประชากรลดลง จากการคาดการณ์สู่การป้องกัน เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมเวชศาสตร์วิถีชีวิตและสุขภาวะไทย International Board of Lifestyle Medicine Lifestyle Medicine Global Alliance และองค์กรพันธมิตร เพื่อร่วมกันหาทางออกจากการที่ประเทศไทยมีสัดส่วนของประชากรสูงอายุเพิ่มขึ้น เผชิญปัญหาการเจ็บป่วยจากกลุ่มโรค NCD หรือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ที่มีสาเหตุมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต ขณะที่ประชากรเกิดใหม่กำลังลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว จึงได้หารือกับหน่วยงานผู้ทรงคุณวุฒินำเวชศาสตร์วิถีชีวิตมาร่วมใช้ในการแก้ปัญหา และมุ่งบูรณาการองค์ความรู้ทางการแพทย์และศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง มาช่วยปรับพฤติกรรม การดูแลสุขภาพกายใจ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งพิจารณาแผนรับมือในอนาคต ซึ่งคาดว่าจะเป็นประโยชน์ในการสร้างความตระหนักและความตื่นตัว ในการร่วมกันแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่อง พัฒนาประชากรไทยในอนาคต สู่การเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพต่อไป